กรมการพัฒนาชุมชนได้น้อมนำแนวพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ 9 ด้วยการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปสู่การปฏิบัติ เพื่อการพัฒนาที่สมดุลเป็นธรรม และมีภูมิคุ้มกันกับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงทั้งของประเทศและของโลก การเตรียมความพร้อมของครัวเรือนให้ได้รับการพัฒนาอย่างสมดุล ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงและศาสตร์พระราชา ที่สอดคล้องกับภูมิสังคม และบริบทของแต่ละพื้นที่ ทั้งด้านปัจจัยพื้นฐาน ด้านศักยภาพ วิถีชีวิต วัฒนธรรม ผสมผสานกับภูมิปัญญาพื้นบ้านอย่างสอดคล้อง โดยเฉพาะโครงการสำคัญของกรมการพัฒนาชุมชน ในการส่งเสริมสนับสนุนให้ประชาชนเข้าร่วมโครงการ โคก หนองนาโมเดล เพื่อสร้างและพัฒนาพื้นที่ให้เป็นแหล่งเรียนรู้แก่ประชาชนในรูปแบบ โคก หนองนาโมเดล ระดับหมู่บ้าน และระดับชุมชน โดยดำเนินการมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2564 ถึงปีพุทธศักราช 2565 ผ่าน 2 กิจกรรมหลัก ได้แก่ โครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง และโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล โดยจังหวัดปัตตานีมีเป้าหมายดำเนินการทั้งสิ้น 228 แปลง ดำเนินการใน 2 กระบวนการหลักได้แก่ 1. การขุดและปรับแต่งพื้นที่โคกหนองนาให้สอดคล้องกับพื้นที่ 2. การขยายผลการขับเคลื่อนตามหลักกสิกรรมธรรมชาติ อาทิ การปลูกป่า 3 อย่าง ประโยชน์ 4 อย่าง การปลูกป่า 5 ระดับ การปลูกผักสวนครัว การจัดกิจกรรมเอามื้อสามัคคี การสร้างฐานการเรียนรู้ การถ่ายทอดองค์ความรู้หลักกสิกรรมธรรมชาติในรูปแบบครูพาทำให้กับเด็ก เยาวชน และประชาชนผู้ที่สนใจเป็นต้น จากระยะเวลากว่า 1 ปีที่ผ่านมา ภาพรวมการขับเคลื่อนศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาโมเดล ถือได้ว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่ง แต่ก็อาจประสบปัญหาและอุปสรรคบ้าง อาทิ สถานการณ์จากภัยธรรมชาติ ฝนตก น้ำท่วมขังผ่านแนวกั้นคันดิน และสภาพดินที่ไม่เอื้ออำนวยต่อการเพาะปลูก ทั้งนี้ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดปัตตานี ได้ร่วมกันกับภาคีการพัฒนาทุกภาคส่วน ในการหาทางออกและแก้ไขปัญหาดังกล่าว เช่น การหาวิธีการปรับสภาพดิน การแก้ปัญหาน้ำท่วมขัง การแก้ไขปัญหาเรื่องโรคพืช และการลงแรงเอามื้อสามัคคี โดยทุกวันนี้ ปัญหาส่วนหนึ่งก็ได้รับการแก้ไขปัญหาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขณะที่ครัวเรือนเป้าหมายส่วนใหญ่ ประสบความสำเร็จจากการดำเนินกิจกรรม โดยเฉพาะการลดรายจ่าย และการเพิ่มรายได้ในระดับครัวเรือน เกิดการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรเพื่อเพิ่มมูลค่า และที่สำคัญ คือการเป็นพื้นที่เรียนรู้ครัวเรือนและชุมชนต้นแบบ ที่สามารถขยายผลการดำเนินโครงการ และองค์ความรู้ไปสู่ครัวเรือน และพื้นที่ชุมชนอื่น ๆ ตลอดจนครัวเรือนเป้าหมายที่เข้าร่วมโครงการ สามารถพึ่งพาตนเอง และได้แนวทางในการประกอบอาชีพ เพื่อสร้างรายได้แบบพอเพียง อันเป็นหนทางให้หลุดพ้นความยากจนได้ในที่สุด
ครับสวัสดีครับผมนายอดุลนะยิดราเมเจ้าของแปลงโคกหนองนาโมเดลของ หมู่ที่ 4 ตำบลม่วงเตี้ยอำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานีนะครับก็ พื้นที่ทั้งหมด ในเนื้อที่ทั้งหมดนั้นจำนวน 5 ไร่นะครับแต่ได้รับโครงการมา เป็นพื้นที่ 3 ไร่นะครับของงบพื้นที่ 3 ไร่ในงบของ เงินกู้นะครับเนื้อที่ของโคกหนองนานะครับเราผมนี่ได้ปลูกผัก ชนิดต่างๆนะครับแล้วก็ต้นไม้ ยืนต้นมีทั้งไม้ผลและก็ไม้ยืนต้นนะครับตรงนี้ ก็ในส่วน ในนาก็ทำนาปกตินะครับได้ทำนาปีปลูก ถั่วนะครับพันธุ์สีม่วงนะครับของสมเด็จพระเทพนะครับของสมเด็จพระเทพ ก็จาก อำเภอละได้รับจากจังหวัดนะครับ อำเภอละ1ต้น จากนั้นนะครับผมก็กลับมาปลูกแล้วก็ได้ทำการขยายนะครับปัจจุบันนี้ ขยายไป หลายต้นนะครับจาก1ต้นที่ได้รับมาเนี่ยก็ได้ขยายไปนะครับในส่วนของ พื้นที่โคกหนองนาโมเดลของผมนะครับ ก็ความรู้สึกนะครับในการได้รับงบประมาณจาก พัฒนาชุมชนนะครับได้ให้ลงมาทำ โครงการโคกหนองนาโมเดลในพื้นที่ก็ เป็นความปลาบปลื้มปิติยินดีนะแต่วันนี้นี่ ผมนั้นได้ทั้ง ทำเรียนรู้และก็ได้เก็บ ผลผลิต จากสิ่งที่ ผมได้ลงมือทำลงไปแล้วก็ มาเอาเป็นค่าใช้จ่ายในครัวเรือนนะครับตรงนี้ได้ เพิ่ม รายได้นะครับแล้วก็ลดรายจ่ายแล้วก็ส่วนหนึ่งนะครับแต่ส่วนหนึ่งก็คือ จะแจกด้วยมีการแจก แล้วก็ เหลือจากแจกเราก็ขายนะครับเพื่อเป็นรายได้เสริมให้กับครอบครัวนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอามีเนาะเดอรานิง แต่ก่อนที่นี่ เป็นนาร้าง แล้วก็เป็นป่าทึบเลยไม่มีใครกล้ามาแถวนี้หรอก พอได้เข้าโครงการของ พัฒนา ได้สร้างโคกหนองนาโมเดล ก็เลยได้เรียนรู้ตรงนี้ว่าที่ดินว่างเปล่านี้ จะทำยังไงให้มีประโยชน์ ก็เลยสร้าง โคกแล้วก็ปลูกผัก นิดๆหน่อยๆ แล้วก็ เอาฟางแล้วก็มาห่มดิน จนทำให้สภาพที่ว่างเปล่าตรงนี้เป็นที่ดินที่ใช้งานได้ แล้วก็เลี้ยงปลา จากสภาพเดิมเป็นป่าร้างตรงนี้ เป็นทุ่งนาที่ร้างว่างเปล่า ไม่มีใครกล้ามาแถวนี้หรอก แต่ตอนนี้เด็กๆเย็นๆมาออกกำลังกาย พอเรามาเริ่มทำตรงนี้ก็มีชาวบ้าน มาถาม จะทำอะไรอ่ะ โอ้ สวย ก็เลยแนะนำว่านี่คือโคกหนองนา ของโครงการ ที่ ช่วยเหลือประชาชนตรงนี้ให้พัฒนาพื้นที่ที่ว่างเปล่าตรงนี้ให้เกิดประโยชน์ ทำให้เราพอมีพอกินพอใช้ตรงนี้ค่ะ
โคกหนองนา พช.ปัตตานีอำเภอมายอ
สวัสดีครับผม นายเสริญช่วยชำแนกนะครับ ก็อยู่ที่ 43/4 หมู่ที่ 2 ตำบลป่าไร่อำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานีนะครับก็เกษียณอายุราชการมาก็2 ปีนะครับก็ร่วมกับพัฒนาชุมชนนะครับตรงนี้นะครับก็ รับโครงการ ขุดโคกหนองนานะครับ ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชน โครงการโคกหนองนาตัวนี้นะครับก็ได้รับงบประมาณจากพัฒนาชุมชนมานะครับก็ 45,200 บาทนะครับการขุดนะครับขุด1ไร่นะครับ ขุด1ไร่จากพื้นที่เดิมนะครับก็4ไร่นะครับนอกเหนือจากงบประมาณ การสนับสนุนจากพัฒนาชุมชนแล้วนะครับ ผมก็ได้สร้างอาคารตัวนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อจะใช้เป็นที่อำนวยความสะดวกในการต้อนรับคณะต่างๆที่มาเรียนรู้นะครับมาเรียนรู้มาเยี่ยมชมแล้วก็มาสาธิต การเรียนรู้ต่างๆนะครับ ทุเรียน พัฒนาชุมชนเป็นผู้สนับสนุนก็มี อยู่หลายต้น นะครับ แล้วก็นอกเหนือจากทุเรียน ก็มีการ แบ่งปันปลาและก็อาหาร ให้ มาดำเนินกิจกรรมตรงนี้นะครับ ปลูกเพิ่มนะครับ ก็มีพวกฝรั่งนะครับ แล้วก็มีผักยกแคร่นะครับ ผักสวนครัวเมล็ดพันธุ์ต่างๆ ที่ได้รับก็นำมาปลูกลงในแปลงนะครับ หลังจากเข้าร่วมโครงการ นะครับ ก็ปรากฏว่ามีรายได้เพิ่มขึ้นในครัวเรือนนะครับ มีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ จากการแปรรูปนะครับ จากการแปรรูป จากการทำน้ำอ้อย จากการปลูกผักนะครับ ปรากฏว่ามีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่ง สิ่งที่ตามมา นอกจากนั้นนะครับก็คือเป็นแบบอย่างให้กับชุมชนนะครับ เป็นแบบอย่างให้กับชุมชน ได้มาเรียนรู้ จากแปลงตรงนี้นะครับ จากแปลงตรงนี้ก็ได้มาเรียนรู้หลังจากเข้าร่วมโครงการ จากพัฒนาชุมชนนะครับ โครงการโคกหนองนาพัฒนาชุมชนนะครับ สิ่งที่ได้รับ สุดๆก็คือ ความภาคภูมิใจนะครับ รู้สึกดีใจมาก ที่ว่าตัดสินใจ รับโครงการนี้เข้ามานะครับ ซึ่งนำมา ด้วยสุขภาพ ที่ดีนะครับ ด้วยสุขภาพที่ดีแล้วก็มีรายได้เพิ่มเติมเข้ามาในครอบครัวนะครับ แล้วก็ที่สำคัญมากๆนะครับ ก็คือได้แบ่งปันนะครับ ได้แบ่งปัน ให้กับชุมชน ได้เป็นที่เรียนรู้ของชุมชน เป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชน
ด้วยโคกหนองนาโมเดล
โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดปัตตานี คาดหวังว่า โคก หนองนาโมเดล จะเป็นต้นแบบศูนย์เรียนรู้ที่มีชีวิตด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน คนปัตตานีให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น อย่างมั่นคงและยั่งยืนตลอดไป